ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าการแข่งขันของธุรกิจจำหน่ายวัสดุก่อสร้างในปีนี้จะเข้มข้นขึ้น เพื่อชิงส่วนแบ่งตลาดที่ยังเติบโตได้จำกัด โดยเฉพาะกำลังซื้อของเศรษฐกิจฐานรากในภาคเกษตรกรรม ซึ่งคาดว่าจะได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญในปีนี้ต่อเนื่องจนถึงปีหน้า และยังมีการขยายสาขาของผู้ประกอบการกลุ่ม Modern Trade รายใหญ่ ไปยังพื้นที่ศักยภาพทั่วประเทศ ทำให้ผู้ประกอบการ SME ที่มีสายป่านสั้นและมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวน้อย ต้องเผชิญกับการแข่งขันด้านราคาที่รุนแรงขึ้น การบริหารจัดการต้นทุนที่ยังยืนสูง ส่งผลให้ SME อาจมีความสามารถในการทำกำไรลดลง และอาจสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว เราคาดว่าการขยายสาขาจะทำให้ส่วนแบ่งตลาดของกลุ่ม Modern Trade อาจขยับขึ้นไปที่ 17% ในปี 2566 จากยอดขายรวมของธุรกิจจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ที่มีมูลค่าประมาณ 1.07 ล้านล้านบาท ซึ่งเติบโตชะลอลงมาที่ 1.8% ส่วนหนึ่งเป็นผลจากดัชนีราคาวัสดุก่อสร้างหลัก อย่างสินค้าเหล็กที่ปรับราคาลดลงจากปีก่อน และความต้องการใช้งานวัสดุก่อสร้าง จากทั้งโครงการภาครัฐและเอกชนที่อาจเติบโตได้ไม่มากนัก มองไปข้างหน้าธุรกิจจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ยังมีโจทย์ท้าทายทั้งด้านต้นทุนสินค้า และต้นทุนการดำเนินงานที่สูงขึ้น อีกทั้งยังต้องปรับตัวตามเทรนด์ด้านสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยี ซึ่งอาจกระทบต่อการจัดการต้นทุนในอนาคตค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ